วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวระยองกันค่ะ เราเริ่มจากจุดจอดรถโดยสารขนาดเล็กที่อยู่ตรงแยกบางนาค่ะ จะมีทั้งรถตู้และรถมินิบัสไประยอง ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แต่เรามาไม่ทันมินิบัสเลยได้ขึ้นรถตู้แทนค่ะ แล้วทั้งคันมีเราอยู่คนเดียว ทำให้พี่คนขับขับช้ามาก เพราะต้องหาคนระหว่างทางไปด้วยค่ะ และยังแวะจอดรอคนบางจุด ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเลยค่ะ กว่าเราจะถึงระยองใช้เวลาไป ห้า ชั่วโมง ทำให้เราต้องเปลี่ยนแผนไม่ไปสวนดอกไม้เมืองหนาวค่ะ เราลงที่ขนส่งระยองสองค่ะ เดินออกมาจากอาคารโดยสาร เพื่อขึ้นสองแถวสีแดงไปที่ขนส่งหนึ่งค่ะ มาลงที่ขนส่งเก่า จากนั้นขึ้นรถสองแถวบ้านเพ คันสีน้ำเงินนะคะ ไปลงที่ตลาดร้อยเสาค่ะ
ทุกคนเรามาลงสองแถวตรงนี้ ตลาด ตลาดเทศบาลบ้านเพ หรือเขาเรียกเขาเรียกว่าร้อยเสาอะลงที่ร้อยเสาแล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวต้องนั่งวินต่อเข้าไปในอควาเรียมนะทุกคน วินไม่มีอะทุกคนเขาออกไปส่งคนอยู่ ทันไหมเนี่ยอควาเรียมปิดสี่โมง วินอยู่ตรงป้อมตำรวจ เดี๋ยวเราจะถามราคาเขาก่อนนะว่าเขาไปเท่าไหร่ เมียว น้องเหมียว ทุกคน วินไม่มา ก็เลยเดินไปเรื่อยๆแล้วกันถามเขาบอก คนเขาบอกให้มาทางนี้ ตรงนี้ขายของฝากเต็มเลย แถวนี้มันใกล้หาดอะของฝากเต็มเลย ทุกคนจำหลังคานั้นได้ไหม จริงๆมันเดินลัดมาทางนี้ได้ แต่ว่าเราไปเดินอ้อมมา
นะว่างไหมเนี่ย
พี่คนขายน้ำเขาพยายามโทรเรียกวินให้เราค่ะทุกคน
มารับลูกค้าหน้าร้านหน่อยดิเหรอ อ๋อ นานใช่ไหม เขาไม่ว่างอ่ะพี่
อ๋อโอเคไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวดูเดินไปเรื่อยๆ
อ่าเดินเดิน
ขอบขอบคุณค่ะ พี่คนขายน้ำบอกว่า เดินไปเลยลูก ถ้าลูกอะไรเนี่ยกรมประมงไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว คนเห็นทะเลไหม ทะเล ทะเล ป้าขอบคุณนะคะ
จ้าถ้าเป็นผู้ชายป่าไม่รับนะ
<laughs>
น่ากลัว เข้าใจไหม
ตอนแรกหนูก็จะหาโบกอยู่แต่หนูก็ไม่รู้จะโบกใครดี
มาเองผมเข้ามาแล้ว
หนูอยากไปเที่ยวหลายที่เลยป้า แต่ว่าหนูไม่มีรถไป <laughs> เราอยากไปหาดอยากไป
เออใช่ไม่มีรถไฟ
ตลาดอะไรเงี้ย
ถึงระยองอควาเรียมแล้วค่ะทุกคน ระหว่างทางเจอคุณป้าใจดีพามาส่ง ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อ้าว น้องไปไหนหมด ขอบคุณค่ะ สามสิบบาททุกคน มีมาก นี่ นี่มันปลานักกล้าม ไอ ไอ เฮ้ย เฮ้ย รู้เรื่องเหรอ ตัวใหญ่มาก น้อง ตัวใหญ่มาก
เจอกุ้งมังกรอีกแล้ว เจอนีโม่กับดอรี่ด้วย Hi Hi
ฉลาม ตัวตัว โอ้ jellyfish อ้าวน้องหาย น้องแมงกะพรุนหายหมดเลย มีแต่ตู้เปล่าๆ เก๊กรอซะด้วย ดูเสร็จแล้ว เดินกลับอีกรอบ มันโอเคนะทุกคน เพราะว่ามันแค่สามสิบบาทเองแล้วแบบ แอร์ก็เย็นฉ่ำนะข้างใน
เข้าไปในศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงก็จะเจอกับอควาเรียมนะคะ
การเดินทำให้เราเห็นวิวสองข้างทางชัดขึ้นนะคะทุกคน บางทีระหว่างทางก็สวยไม่แพ้จุดหมายเลยค่ะ
มีสนามบาสติดทะเลด้วยทุกคน
ไปเจอรีวิวเขาบอกว่าซีฟู้ดร้านนี้อร่อยค่ะ แต่เราต้องรีบกลับไปรอสองแถวเลยแวะซื้อห่อหมกแทนค่ะ
ได้ห่อหมกปูมาสองห่อค่ะทุกคน เดี๋ยวไปลองชิมกันว่าอร่อยไหม ทุกคนเอาจริงๆป่ะ เราเดินจากอควาเรียมมาที่เราลงสองแถว เป็นระยะทางสองกิโล สุดยอด ส้มแอปเปิล สามสิบห้าบาท ระหว่างรอรถสองแถวกับ ยืนรอรถสองแถวค่ะทุกคน ซึ่งไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ มายัง เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว ในที่สุด ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบขสเก่าแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินไปตลาดไนท์บาซ่ากัน น่าจะเปิดทุกวันนะ เราไปหาซื้อของกินแล้วก็เข้าที่พักกันเถอะ ของกินเยอะมาก หิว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 ช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะทุกคน ของกิน เยอะมาก กินหมดไหมเนี่ย ไปขึ้นสองแถวกลับโรงแรมกันเถอะ ทุกคน เราอยู่ฝั่งโลตัสใช่ป่ะตอนนี้ออกมาจากตลาด แล้วเราจะต้องข้ามถนนไปฝั่งนู้นเพื่อขึ้นสองแถวเว้ย แต่ ข้ามยังไง ไม่มีทางม้าลายแล้วก็ ไม่มีสะพานลอยเลย ตรงเนี้ย เนี่ยทุกคน เดี๋ยวเราลองเดินไปตรงนู้นกัน ทุกคนว่าเราจะข้ามไปได้ไหม หรือเราก็คือต้องใช้วิชานินจาก็วิ่งเข้าไปอย่างเงี้ยหรอ ไปค่ะชาวเราเดิน คุณพี่คนเมื่อกี้บอกให้ข้ามเลย ปกติเขาข้ามกันเลย นับก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่เลน ข้างละสี่เลน รวมกันเป็นแปดเลน ข้ามถนนแปดเลน โอ้โห ทุกคนดู ทุกคนดูต้นนี้ มันเป็น challenge อีกแล้ว เอา ก้ม ก้มพร้อมกัน ก้ม ก้มอีก ตามอีก ทุกคนคือเราเดินเปิด Google Map อยู่เว้ย แล้วเราเงยหน้ามาอีกทีคือแบบ เอ๊ะ คือ เกือบชน โอ้ย อะไรวะเนี่ย เต็มไปหมดเลย อืม อร่อยอ่ะ เจอทางม้าลายแล้วทุกคน เราจะข้ามได้ไหมอ่ะ โอ้ย
ตัดสินใจขึ้นพี่วินเพราะกลัวข้ามถนนกลับที่พักไม่ได้ค่ะ
ที่พักจะอยู่ตรงข้ามกับสนามกีฬากลางจังหวัดระยองค่ะ ข้างๆเป็นเซนต์โยเซฟระยองแล้วก็เป็นอัสสัมชัญระยอง
เราพักกันที่ Charisma Residence ค่ะ ข้างในเขามีลานจอดรถกว้างมากเลยค่ะ ส่วนตอนกลางคืนเขาก็จะมีพี่รปภเฝ้าอยู่หน้าตึกด้วยค่ะ
เข้าที่พักแล้ว
ภายในห้องก็จะมีตู้เสื้อผ้า กระจก ทีวี ตู้เย็นพร้อมน้ำดื่มสองขวด โต๊ะและเก้าอี้สำหรับทานข้าวค่ะ เตียงนอนขนาด ห้า ฟุต นอนได้สองคนสบายๆเลยค่ะ ในห้องน้ำก็จะมีสบู่ ยาสระผม หมวกอาบน้ำ คัตเติ้ลบัด ทิชชู่ และผ้าเช็ดตัวให้ค่ะ
ทุกคนดูอุตส่าห์ใส่เสื้อสีขาวมาเพื่อที่จะไปถ่ายรูปกับน้องทิวลิป น้องทุ่งทิวลิปก็คือไม่ได้ไปจ้า ลงไปซื้อขนมมา ยำมาม่าหมูหมึกกุ้ง เจ็ดสิบบาท ห่อหมกปูห่อละสามสิบเนี่ยอันเนี้ย แล้วก็มีข้าวเหนียวมะม่วง ห้าสิบบาท แคบหมู ยี่สิบบาท ไส้กรอกอีสานที่อยากกิน สองไม้ ไม้ละสิบบาท แล้วก็อันนี้คือแบบเดินกินมาเมื่อกี้ เหมือนแบบโตเกียวที่แบบใส่มาการีนใส่เนยชุ่มๆมา อร่อยมาก หิวข้าวมากทุกคน เจ็ดสิบบาทมีกุ้งอยู่สามตัว อร่อยอร่อย เวลาเราซื้อไส้กรอกอีสานอะเราจะถามพ่อค้าก่อนตลอดว่ามันเปรี้ยวไหมคะ ถ้าใครบอกว่าเปรี้ยวเราจะกินนะ เราชอบกินเปรี้ยวๆ ดูสิพ่อค้าบอกว่าเปรี้ยว แต่กลิ่นไม่ค่อยเปรี้ยวนะ ชิมก่อน มันไม่เปรี้ยวอ่ะ
รสชาติของกะทิและข้าวเหนียวที่แบบถูกต้องอะ
ทุกคนถ้าใครจะมาเองแบบไม่มีรถส่วนตัวมา
อืม
เราแนะนำให้เผื่อเวลาเยอะๆ การรอสองแถวที่นี่คือแบบนานมากจริงๆ กว่าจะไปไหนมาไหนอีกอะทุกคนแต่ละที่มันไม่ได้ใกล้ๆกันเลยเว้ย พี่ๆเขาก็บอกว่าเออเมืองมันเล็กแบบขนส่งสาธารณะมันไม่ค่อยมี ทุกคนส่วนใหญ่เขามีรถส่วนตัวไม่ก็มอเตอร์ไซค์ไปกันเองหมดเว้ย เดี๋ยวครั้งหน้าจะพาทุกคนมาใหม่นะคะ แบบขับรถมา จะได้พาทุกคนเที่ยวเยอะๆหน่อย พี่ๆที่นี่แบบว่าคนที่นี่เขาน่ารักมากนะ คือเราถามทางเยอะมากเพราะว่าเราไม่รู้ทาง ช่วยเหลือเราดีมากๆแบบใจดีมากจริงๆ คือแบบเยี่ยมมาก อันนี้คือแบบสิ่งที่แบบประทับใจเลย
กลับแล้ว กลับแล้วค่ะทุกคน สองวันหนึ่งคืนสั้นๆ เดี๋ยวเราจะขึ้นสองแถวสีแดงไปที่บขสเก่ากัน เพื่อไปขึ้นมินิบัสกลับกรุงเทพกันจ้า คลิปหน้าจะพาไปไหนเราติดตามกันด้วยนะคะ
ก่อนกลับเราแวะกินต้มเลือดหมู ร้านนี้พี่คนขับสองแถวแนะนำมาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ด้วยความที่เราไม่กินเครื่องใน ชามมันก็จะโล่งๆหน่อยค่ะทุกคน ตัวน้ำซุปแอบจืดไปหน่อย แต่น้ำจิ้มของเขารสชาติดีเลยค่ะ ระหว่างทางเจอร้านเบเกอรี่ เลยซื้อกลับไปกินที่บ้านค่ะ
หน้านิ่มเท่าไหร่คะ ได้ขนมมาแล้วทุกคน พี่คนขายน่ารักมาก ชวนคุยแนะนำทางด้วยนะ แบบเอาไปเที่ยวตรงนู้นไหมตรงนี้ไหมแต่ว่าพี่คะหนูกำลังกลับแล้ว <laughs> ก็เลยบอกไป
ขากลับนะคะทุกคน มาขึ้นรถของระยองทัวร์เนาะเป็นมินิบัส อยู่ข้างๆมิวแลนด์เลย ถามใครใครก็จะบอกว่าเนี่ยเจอตรงบัวแดงบัวแดงก็เจอท่ารถเลย
ค่ารถ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เราเลือกลงที่ บี ที เอส อุดมสุขค่ะ สามารถเลือกที่นั่งได้ตั้งแต่ตอนซื้อตั๋วเลยนะคะ รถคันใหม่ กว้าง และแอร์เย็นสบายมากค่ะ สรุปค่าใช้จ่ายในทริปนี้นะคะ ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง บาทค่ะ ถ้าตัดค่าที่พักไป ส่วนใหญ่ก็จะเป็นค่าเดินทางค่ะ ส่วนสายกินอย่างเราทำให้ค่าอาหารบานปลายไปหน่อยค่ะ
บ๊ายบาย